สำหรับเคสนี้ก็จะเป็นตัว Acer Swift นะครับ ซีรีส์ เอส เอฟ ห้าหนึ่งสี่ นะฮะอาการที่มาก็จะเป็นอาการเปิดติด แต่ว่าสัญญาณภาพไม่ออกนะครับ ไฟคีย์บอร์ดติด แล้วก็พัดลมหมุนนะครับ แต่ว่าในเรื่องของสัญญาณภาพไม่แสดงผลนะครับ ทีนี้ก็ลองแกะบอร์ดมาเช็คนะครับ ระบบไฟทำงานปกตินะครับ แต่ว่าในเรื่องของระบบชุด BIOS เนี่ยทำงานผิดพลาดนะครับ ผมก็จะ มีการเขียน ค่าเข้าไปใหม่นะครับ โดยใช้ตัว โปรแกรมที่เป็นตัว เอส วี โอ ดี ตรงนี้นะครับ เวอร์ชันสี่ แล้วก็จะมีเครื่องนะครับที่จะ เอาไว้อ่านตัว
เซนเซอร์
เม็ด BIOS ตรงนี้นะครับ
เซนเซอร์หนึ่งสองเจ็ดแปดไง
นี่
เซนเซอร์แบตอะที่เนี่ยมันทำขาย
นี่นะครับ ก็จะอยู่ตรง
ก็เลย
ทาง ด้านนี้นะฮะแล้วก็ใช้โปรแกรมนี้ผมก็มีการ
ต้องดู
อ่านไฟล์เดิมนะครับ แล้วก็มีการเขียนไฟล์ใหม่เข้าไปนะครับนี่
ตัวแบต
erase โอเคนะครับ แล้วก็ มีการ ไว้นะครับนี่ writing ตรงนี้นะครับ พอ verify โอเคแล้วก็นำเม็ด BIOS ของเดิมนะครับ กลับเข้ามาใส่ในตัว เมนบอร์ดนะครับ ระบบก็ จะ ทำให้ระบบการทำงานของ เอช เอ็ม แล้วก็ ซี พี ยู นะครับทำงานร่วมกันได้ แล้วก็ ตัวสัญญาณภาพก็จะกลับมาปกตินะครับ แต่ว่าในอาการเปิดติดไม่ขึ้นภาพก็ต้องเช็คใน หลายๆส่วนนะครับ อาจจะเป็นที่แรมก็ได้ อาจจะเป็นที่ในส่วน ซี พี ยู ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นในส่วนของตัวหน้าจอเอง ก็เป็นไปได้นะครับ ยังไงก็ลองนำเครื่องเข้ามาให้ตรวจเช็คก่อนได้นะครับ ผมสามารถแอดไลน์เข้ามาได้ครับ at sign Smile I T Service แล้วก็ เฟซบุ๊กแฟนเพจนะครับ Smile IT Service เช่นกันครับ